สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบกันนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเนี่ยเราจะมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลย อ่ะ ร้านขายรถยนต์มือสองแห่งหนึ่ง ขายรถยนต์ได้สามคัน รถยนต์คันแรกขายได้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถยนต์คันที่สองขายได้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท และรถยนต์คันที่สามขายได้ ห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ร้านขายรถยนต์มือสองแห่งนี้ขายรถยนต์ได้เงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท จากการที่นักเรียนอ่านโจทย์แล้วเนี่ย มาวิเคราะห์การแก้ปัญหากัน มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมีราคาขาย ของรถยนต์คันแรก คันที่สอง แล้วก็คันที่สาม ถูกไหมคะ เป็นราคาที่เขาขายได้ในแต่ละคัน ส่วนสิ่งที่โจทย์เขาถามเนี่ยคือ ร้านขายรถยนต์มือสองแห่งเนี้ยเขาขายรถยนต์ได้เงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท ดังนั้นเราจะต้องเอาราคาที่เขาขายได้ในสามคันนี้มาบวกรวมกันให้หมดเลย ถูกไหมคะนักเรียน อ่ะ เราจะแก้ปัญหากันยังไง เราอาจจะนำสามจำนวนนี้มาตั้งแล้วก็บวกกันทีเดียวสามจำนวนเลยก็ได้ หรือ จะนำจำนวนที่ขายรถยนต์คันแรกได้ แล้วก็ที่ขายรถยนต์คันที่สองได้มาบวกกันก่อน พอบวกกันแล้วพอได้คำตอบปุ๊บ นำคำตอบนั้นน่ะมาบวกกับราคาที่ขายรถยนต์คันที่สามได้ พอบวกเสร็จเราก็จะได้เป็นคำตอบ เป็นคำตอบราคาที่แบบว่าขายได้เงินรวมทั้งหมด เรามาดูอันนี้กันนะคะ เป็นการวางแผนแบบ bar model นะคะนักเรียน แบบที่ครูอธิบายนักเรียนไปไปเมื่อกี้มันคือขั้นตอนการอธิบาย ของของเราว่าเราเนี่ยจะ ทำการคิดยังไงคำนวณยังไง เราจะเริ่มที่จุดไหนก่อน อ่ะ เรามาดูการวางแผนแบบ bar model กันบ้างนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ในตัวอย่างเนี่ยเขาจะนำจำนวนเงินที่ขายรถยนต์คันแรก และคันที่สองเนี่ยมารวมกัน อ่ะนำมาบวกรวมกันถูกไหม เอาคันแรกก็คือ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท บวกกับคันที่สองก็คือ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท บวกกันเสร็จปุ๊บ นำ ผลบวกของรถยนต์คันแรกกับคันที่สองที่ได้มาแล้ว มาบวกกับคันที่สามอีกหนึ่งรอบ เราก็จะได้คำตอบนะคะ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราทำสองขั้นตอนถูกไหมนักเรียน นำคันแรกบวกกับคันที่สอง บวกเสร็จปุ๊บได้คำตอบ นำคำตอบมาบวกกับ ราคาที่ขายคันที่สามได้ พอบวกเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นคำตอบ อ่ะมาดูการแสดงวิธีทำกันบ้าง อ่ะวิธีทำ เริ่มที่รถยนต์คันแรกเลยเนาะ ร้านขายรถยนต์มือสอง ขายรถยนต์คันแรกได้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถยนต์คันที่สองขายได้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ตั้งบวกกันนะคะ ตั้งบวก ตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิม แล้วไล่บวกไปทีละหลัก หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักร้อยนะคะ อ่ะ ข้างบน พอตั้งเสร็จแล้วข้างบนเราจะกลายเป็นตัวตั้ง ข้างล่างตัวนี้จะกลายเป็นตัวบวก ตัวบวกให้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ตามด้วยหน่วยนะคะ มีหน่วยเป็นบาทเนาะ อ่ะ พอเราบวกกันเสร็จแล้ว อ่ะ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ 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 ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ นักเรียนทดหนึ่ง ถูกไหมลูก นักเรียนทดหนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปด แปด เราทดอีกหนึ่ง หนึ่งเนี่ยก็เป็น อ่ะ หนึ่งบวกอีกแปดก็เป็นเก้า อ่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็สองบวกสามเป็นห้า เราก็จะได้เป็น ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ดังนั้นรถยนต์คันแรกและคันที่สองขายได้ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ก็คือรวมกันคันแรกกับคันที่สอง เราจะยังไม่ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคิดต่อเลย ก็คือเราจะบวกกับคันที่สามต่อเลย ถ้าเราบวกกับคันที่สามต่อเนี่ย ตัวนี้ที่ได้คำตอบไปเมื่อกี้นักเรียนมันจะกลายเป็นตัวตั้ง แล้วราคาของคันที่สามจะกลายเป็นตัวบวก ดังนั้นเราจะมาขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ที่ตัวบวกตัวตั้งไม่ขีดเส้นใต้นะคะ อ่ะ อันนี้เขียนไว้ด้วยว่ารถยนต์คันที่สามขายได้เท่าไหร่ จากนั้นมาหาผลบวกกันเลย อ่ะ สรุปว่าร้านขายรถยนต์มือสองขาย ขายได้เงินทั้งหมด เราก็นำคำตอบที่ได้เมื่อกี้มาบวกกับคันที่สาม พอบวกเสร็จแล้ว ตรงนี้มีทดหนึ่ง หนึ่งที่หนึ่งจุดใช่ไหมคะ อ่ะ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ศูนย์บวกสอง สอง เก้าบวกสี่เป็นสิบสามเนาะ เราใส่สามได้เลขสองหลัก เราใส่สาม ทดหนึ่งที่หลักถัดไปเลย แล้วก็ห้าบวกห้าเป็นสิบ เราทดอีกหนึ่งก็จะเป็นสิบเอ็ด อ่า ได้คำตอบแล้ว ดังนั้น เวลานักเรียนตอบให้นักเรียนทวนคำถาม แล้วก็ใส่เป็นเลขไทยนะคะ ร้านขายรถยนต์มือสอง ขายรถยนต์ได้เงินรวมทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่ อ่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อกี้ตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือบวกสองขั้นตอนเลยเนาะบวกกับบวกแล้วมาดูตัวอย่างนี้บ้างว่าว่าเราจะเป็นการกระทำแบบไหนบวกลบลบบวกหรือว่าลบลบ อ่ะซีนีมีเงินสามล้านบาท ซื้อบ้านราคาสองล้านสองแสนบาทซื้อรถยนต์ราคาห้าแสนห้าหมื่นบาท สินีจะเหลือเงินกี่บาท หลังจากที่เราวิเคราะห์โจทย์แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยก็คือตรงนี้เลยซีนีมีเงินสามล้านบาทอ่ะซีนีมีเงินสามล้านบาทซีนีเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อบ้านราคาเท่านี้สองล้านสองแสนบาทจากนั้นเอาเงินไปซื้อรถยนต์อีกห้าแสนห้าหมื่นบาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้มาดูสิ่งที่โจทย์เขาถามเขาถามว่าซีนีจะเหลือเงินเท่าไหร่ วิเคราะห์ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยก็คือเอาจำนวนเงินที่มีทั้งหมดเลยไปลบกับที่เขาซื้ออย่างแรกก่อนถูกไหมคะ ก็คือลบสองล้านสองแสนแล้วก็ได้คำตอบเท่าไหร่ก็นำมาลบกับห้าล้านเอ่อห้าแสนห้าหมื่นต่ออีกหนึ่งรอบ หรือถ้าจะคิดอีกแบบนึงอีกแบบนึงนะคะก็คือนำ นำเนี่ยราคาบ้านกับราคารถยนต์ที่ซีนีจะต้องจ่ายไปเนี่ยเอาสองจำนวนนี้มาบวกกันก่อนถูกไหมพอได้คำตอบแล้วค่อยนำสามล้านมาลบกับคำตอบที่ได้ นะคะนักเรียนจะเลือกทำแบบไหนก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิด การวางแผนแบบบาร์โมเดลกันบ้างเนาะ ก็เหมือนกับ เมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายไปเลยนะคะ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งมาดูกันนะว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาจะทำกันยังไงหาขั้นตอนที่หนึ่งหาจำนวนเงินของซีนีหลังจากซื้อบ้านหมายความว่า เอาจำนวนเงินที่ซีนีมีทั้งหมดเนี่ยสามล้านบาท ไปลบกับที่ซื้อบ้านไปหักออกจากที่ซื้อบ้านสามล้านลบสองล้านสองแสน จะจะได้เป็นเงินที่เขาเหลือเป็นเงินที่ซีนีเหลือนะคะพอรู้แล้วว่าซีนีเหลือเงินเท่าไหร่ก็เอาจำเงินเอ่อเอาจำนวนเงินที่เหลือจากการซื้อบ้าน จำนวนนี้นะคะ ไปลบกับที่ซีนีจะซื้อรถยนต์ก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ลบอีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็นเงินที่เหลือ เหลือสุดท้ายนะคะก็จะได้เป็นคำตอบการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราจะทำขั้นตอนไหนก่อนให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ตามที่เราวางแผนไว้เลยนะคะก็คือเอาจำนวนเงินที่สินีมีลบกับ ราคาบ้านที่สินีซื้อ ลบกันเสร็จปุ๊บอ่ะใส่วงเล็บใส่วงเล็บพอลบกันเสร็จปุ๊บนำคำตอบที่ได้ไปลบกับราคารถยนต์ที่เขาซื้อก็ลบต่อเลยก็คือห้า ห้าแสนห้าหมื่น พอลบเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นคำตอบที่เราจะได้ อ่ะมาดูวิธีทำนะคะนักเรียน เริ่มแรกก็สินีมีเงินเลยสามล้านบาทตั้งไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หน่วยใส่หน่วยด้วยนะ ซื้อบ้านเราจะซื้อบ้านต่อถูกไหมนักเรียน ซื้อบ้านราคาสองล้านสองแสนตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิม หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยสิบตรงกับสิบละตั้งอ่า ตั้งไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนครบ นะคะ วิธีการลบก็เหมือนเดิม ลบจากฝั่งขวามือไปฝั่งซ้ายมือ ถ้ามีการยืมก็ยืมได้ตามปกติก็คือการกระจายนั่นแหละนะคะนักเรียน อ่ะศูนย์ลบศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเป็นศูนย์ลบศูนย์หมดเลยเราก็จะได้ศูนย์หมดเลยเนาะมาดูที่ตัวนี้ศูนย์ลบสองไม่ได้ยืม ยืมจากสามก็จะเหลือสอง ศูนย์เป็นสิบ สิบลบสองเหลือแปด สองลบสองเหลือศูนย์เหลือศูนย์ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าตัวเลขข้างหน้ามันไม่มีแล้วเนาะถ้ามันไม่มีศูนย์อยู่ข้างหน้าไม่มีค่านักเรียนไม่ต้องใส่นะคะก็จะได้เป็นแปดแสนดังนั้นซีนีจะเหลือเงินจากการซื้อบ้านเนี่ย แปดแสนบาท ยังไม่ขีดเส้นใต้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไปซื้อรถยนต์ต่อเราจะไปนะเราจะนำเงิน แปดแสน บาทเนี่ยไปลบกับราคาที่ซื้อรถยนต์ดังนั้นถ้านำไปลบต่อต่อเลยก็คือตรงนี้จะกลายเป็นตัวตั้ง ราคารถยนต์จะกลายเป็นตัวลบเมื่อมันเป็นตัวตั้งต่อนักเรียนไม่ต้องขีดเส้นอ่ะ ซื้อรถยนต์ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนักเรียนใส่ตั้งให้ตรงหลักกันเลยนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไล่ไปให้ครบเลยจากนั้นนักเรียนทำการลบจากฝั่งขวามือไปฝั่งซ้ายมือ ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน เท่ากันเลยถูกไหมอ่าเหลือศูนย์หมดเลยเนาะดังนั้นมาดูที่หลักหมื่นศูนย์ลบห้าไม่ได้ยืม จากแปดเหลือเจ็ด ศูนย์จะได้เป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า เจ็ดลบห้าเหลือสองดังนั้นสินีจะเหลือเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท เวลาตอบนักเรียนก็ทวนคำถามแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยใส่ใส่หน่วยด้วยนะคะข้อนี้มีหน่วยเป็นบาทถูกไหม สรุปก็คือเนี่ยซีนีมีเงินสามล้านบาทซื้อบ้านซื้อรถยนต์หลังจากซื้อบ้านและซื้อรถยนต์แล้วซีนีเหลือเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเจอกันเรื่องถัดไปนะคะนักเรียน แล้วก็ครูจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำอีกประมาณสิบข้อนะคะแล้วก็มีเป็นใบงานใบงานอีกหนึ่งข้อใบงานเนี่ยถ้านักเรียนสะดวกปริ้นก็ให้นักเรียนปริ้นแล้วออกมาทำถ้านักเรียนไม่สะดวกปริ้นนักเรียนก็เขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่ใบงานทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในใต้โพสต์หรือใต้คอมเมนต์ของคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะนักเรียนคะ เราดูเล่มฝึกแบบฝึกหัดกันต่อนะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สี่ เล่มหนึ่งนะคะ เล่มสีส้มเล่มเดิมเลยนะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนเปิดหน้า สามสิบเอ็ด นะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อ และที่เหลือจะให้นักเรียนทำเองนะคะ หลักการทำก็เหมือนกับที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะ อันนี้ครูอาจจะเขียนมาบ้างแล้วนะ เพื่อประหยัดเวลาในการที่จะอธิบายแล้วก็นักเรียนจะได้ไม่ต้องมารอครูเขียนเนาะ ครูจะได้อธิบายแล้วก็ย้ำนักเรียนไปได้มากกว่านะคะ มากกว่าที่นักเรียนจะมารอครูเขียนนะ อ่ะข้อหนึ่งอ่ะอ่านคำสั่งก่อน วิเคราะห์โจทย์ แสดงวิธีทำและความสมเหตุสมผลของคำตอบจากโจทย์ปัญหา ข้อหนึ่ง นักเรียนคนหนึ่งเขียนหนังสือหนึ่งชุด มีทั้งหมดสามเล่ม หนังสือเล่มแรกมีจำนวนคำ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า คำ เล่มที่สองมีจำนวนคำ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบ คำ และเล่มที่สามมีจำนวนคำ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คำ หนังสือชุดนี้มีจำนวนคำทั้งหมดกี่คำ อ่ะขั้นแรกนักเรียนอ่านโจทย์เสร็จแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเลยว่า โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราบ้าง และโจทย์ถามอะไรเรา อ่ะจากการที่เราอ่านโจทย์แล้วเนาะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือหนังสือเล่มที่หนึ่งหรือหนังสือเล่มแรกเนี่ยมีจำนวนคำ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า คำ เล่มที่สองมีเท่านี้ เล่มที่สามเท่านี้เนาะ สิ่งที่โจทย์เขาถามเขาถาม ตรงนี้หนังสือชุดนี้มีจำนวนคำทั้งหมดกี่คำ หมายความว่านักเรียนต้องเอาจำนวนคำของเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองแล้วก็เล่มที่สามมารวมกันถูกไหม ถึงจะรู้ว่าชุดนี้มีทั้งหมดกี่คำใช่ไหมคะ ดังนั้นอ่ะบรรทัดแรกเขียนนักเรียนเขียนเลยสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็กำหนดหนังสือเล่มที่หนึ่งเอ่อจำนวนคำของหนังสือเล่มที่หนึ่ง จำนวนคำของหนังสือเล่มที่สองแล้วก็จำนวนคำของหนังสือเล่มที่สามเขียนไปเลยนะคะ มันอาจจะยาวหน่อยให้นักเรียนสรุปมาแบบ สั้นๆนะคะ ให้ได้ใจความนะ ก็คือหนังสือเล่มแรกมีจำนวนคำตรงนี้ตามนี้ เล่มที่สองมีจำนวนคำเท่าไหร่ว่าไปหนังสือเล่มที่สามมีจำนวนครับคำเท่าไหร่ก็เขียนไป แล้วมาเขียนสิ่งที่โจทย์เขาถาม สิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือตรงนี้เลย ใช่ไหม อย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ หนังสือชุดนี้มีจำนวนคำทั้งหมดกี่คำ อ่ะ รู้แล้วว่านักเรียนต้องทำยังไง ใช่ไหม ก็คือเอามาบวกกันใช่ไหมคะ นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นตรง ที่เราเขียนว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถาม ต่อมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา ครูจะเขียนเป็นแผนภาพบาร์โมเดลนะคะ ก็คืออ่ะเอาจำนวนคำของหนังสือเล่มแรก มารวมกับจำนวนคำของหนังสือเล่มที่สอง มาบวกรวมกันกับจำนวนคำของหนังสือเล่มที่สาม ทั้งสามเล่มบวกกันหรือรวมกัน จะกลายเป็นจำนวนคำของหนังสือชุดนี้ โอเคไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ไม่ถนัดในการเขียนแผนภาพบาร์โมเดล หรือนักเรียนคิดว่าการที่นักเรียนอธิบายมันเร็วกว่ามาเขียนแผนภาพบาร์โมเดล นักเรียนสามารถอธิบายเขียนเป็นคำอธิบายได้เลย อย่างเช่นนำจำนวนคำของหนังสือเล่มแรก บวกกับจำนวนคำของหนังสือเล่มที่สอง จากนั้นนำคำตอบที่ได้ไปบวกกับจำนวนคำของหนังสือเล่มที่สาม จึงจะได้คำตอบที่ต้องการ แบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเขียนแผนภาพบาร์โมเดล เขียนเป็นการอธิบายได้เลย ต่อมาการแก้ปัญหาทำยังไง อ่ะ การแก้ปัญหาจะมีอยู่สองขั้นใช่ไหม ก็คือให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์กับเขียนวิธีทำ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนเอาจำนวนคำของเล่มแรก บวกกับเล่มที่สองก่อนเนาะ พอได้คำตอบ แล้วเราค่อยเอาไปบวกกับจำนวนคำของเล่มที่สาม อ่ะ ถึงขั้นการแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนเขียน หนังสือเล่มแรกมีจำนวนคำ เพราะว่ามันเป็นเริ่มต้นที่นักเรียนจะต้องคำนวณเนาะ กับหนังสือเล่มที่สองมีจำนวนคำ ครูได้เขียนเริ่มต้นไว้บ้างแล้วนะคะ อ่ะ มาบวกกันเลย มาบวกกันตามที่เราได้วางแผนไว้ ห้าบวกศูนย์เป็น ห้า สองบวกสองเป็นสี่ ศูนย์บวกสามเป็นสาม หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด นักเรียนใส่เจ็ดแล้วเอาหนึ่งขึ้นมาทดที่หลักต่อถัดมานะคะ อ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งทดอีกหนึ่งเป็น สาม ดังนั้นหนังสือเล่มแรกและเล่มที่สองจะมีจำนวนคำรวมกันได้ สามล้าน เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า คำ จากนั้นนำจำนวนคำที่เราบวกได้เมื่อกี้ไปบวกกับจำนวนคำของเล่มที่สามต่อ อ่ะ บวกต่อนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ ใส่หน่วยคำ อ่ะ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง นักเรียนใส่สองแล้วทดหนึ่ง สี่บวกหกเป็นสิบ แล้วทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สามบวกสองเป็นห้า ทดหนึ่งเป็นหก หนึ่งบวกสอง เป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ทดอีกหนึ่ง เป็นห้านะคะ ดังนั้น อ่านักเรียนตรงนี้นักเรียนเขียนนะคะหนังสือเล่มที่สามมีจำนวนคำแล้วก็เขียนจำนวนคำของเล่มที่สามไปจากนั้นคำตอบตรงนี้เป็นจำนวนคำของหนังสือทั้งหมดหรือหนังสือของชุดนี้ใช่ไหมนักเรียนก็เขียนสิ่งที่โจทย์เขาถามไปเลยก็คือ หรืออ่าก็คือจำจำนวนคำของหนังสือชุดนี้หรือจะเขียนว่ารวมหนังสือชุดนี้มีจำนวนคำทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ให้มันได้ ให้มันได้ความหมายตรงกันกับอันนี้หรือนักเรียนจะเขียนประโยคนี้ไปเลยก็ได้นะคะ จากนั้นตรงตอบนักเรียนมาทวนคำถามแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะห้าล้าน ห้าแสน สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบสองหน่วยคำด้วย ทำไมคุณครูถึงขีดเส้นแบบนี้อย่าลืมว่า ถ้า เป็นการแสดงวิธีทำตัวตั้ง เราจะไม่ขีดเส้นใต้เราจะไม่ขีดเส้นใต้ที่ตัวบวกหรือตัวลบหรือตัวคูณ ตรงนี้เป็นคำตอบนักเรียนเคยขีดเส้นใต้สองเส้นถูกไหมคะ ถ้ามันเป็นคำตอบสุดท้ายนักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นน่ะใช่แต่เมื่อไรที่เรามีการ คำนวณต่อตรงนี้ เราจะกลายเป็น เราจะกลายเป็นตัวตั้งแล้วข้างล่างจะกลายเป็นตัวบวกสุดท้ายแล้วอันนี้คือคำตอบสุดท้ายเราถึงจะขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ อ่ะต่อมาการตรวจสอบความสมเหตุสมผล การตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะก็คือนักเรียนจะต้องนำ นำ จำนวนที่โจทย์เขากำหนดมาให้มาประมาณ มาประมาณค่าก่อนว่ามันมีค่าใกล้เคียงอะไรทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเต็มล้านเต็มหมื่นเต็มพัน เต็มร้อยหรือเต็มสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้นักเรียนดูที่ความเหมาะสม อย่างจำนวนนี้เนาะ มันเป็นอ่ะหนึ่งล้านแปดแสนกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่า นักเรียนอาจจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนหรือเต็มล้านเลยก็ได้ อย่างข้อนี้นะ ครูจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้าน เพราะว่า เอาหลักที่มันเยอะๆเลยเนาะหรือประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนก็ได้ถ้าเต็มหมื่นเต็มพันเต็มร้อยเต็มสิบอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนมันทำได้เนาะแต่ว่าครูว่ามัน ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าหลักที่เราได้มาสูงสุดเลยมันคือหลักล้าน อ่ะ ถ้าจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านไปดูที่หลักล้านก่อนอันนี้หลักล้านเป็นเลขหนึ่งพิจารณาที่เลข แปดเลขแปดเอ่อใกล้เคียงไปทางมากเนาะหรืออยู่ในกลุ่มตัวเลข ชุดที่สองก็คือจะตัดตัวเลขข้างหลังทิ้งหมดเลยใส่ศูนย์แทนแล้วมาบวกหนึ่งเพิ่มที่หลักล้าน ดังนั้นอ่ะอันนี้เป็นแปด เก้า เจ็ดชุดเดียวกันหมดเลยจะได้สองล้านทั้งทั้งสามจำนวนเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งนะ ซึ่ง สองล้านบวกสองล้านบวกสองล้าน เราจะมาหาผลลัพธ์จากการประมาณค่านะคะ เท่ากับ เท่าไหร่คะ หกล้านเนาะ หกล้าน ดังนั้นเราก็มาดูว่า อ่ะ คำตอบที่ได้จากการประมาณค่าเราได้หกล้าน แล้วคำตอบจริงๆของเราที่เราคิดได้จากจำนวน เดิม โดยไม่มีการประมาณค่าเราได้ ห้าล้านห้าแสน สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง คำเนี่ย มันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหม ลองประมาณค่าจากคำตอบตรงนี้นะคะ ให้เป็น ค่าประมาณที่ใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน ก็หลักล้านคือเลขห้าเนาะ พิจารณาที่เลขห้าในหลักแสนตรงนี้ ก็อยู่ในตัวเลขชุดที่สอง ก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดังนั้นข้างหลังตัดทิ้งใส่ศูนย์และบวกหนึ่งเพิ่มที่หลักล้าน จากห้าจะกลายเป็นหก ก็มีค่าใกล้เคียงหกล้าน เมื่อคำตอบที่ได้จริงๆ มีค่าใกล้เคียง กับที่เราประมาณค่ามา โอ้ยตรงนี้ครูเขียนผิดค่ะนักเรียน จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ตรงนี้นักเรียนต้องเขียนคำตอบ จริงๆที่นักเรียนคำตอบเดิมที่นักเรียนคิดได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นห้าล้านกว่าเนาะ ตรงนี้คือคำตอบที่เราต้องการใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้น ห้าล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสิบสอง จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ครูขออนุญาตเขียนข้างล่างนะคะ เดี๋ยวถ้ารอลิควิดแห้งมันคลิปมันจะยาวไปเนาะ อ่ะ สรุปดังนี้นะคะ จบแค่นี้นะคะนักเรียน หน้าสามสิบเอ็ด อันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ หน้าสามสิบสอง หน้าสามสิบสอง หน้าสามสิบสองนะคะ ข้อสอง กับหน้า สามสิบสาม ข้อสาม จะให้นักเรียนทำต่อนะคะ สรุปก็คือในวันนี้นักเรียนจะต้องทำทั้งหมด สามข้อรวมข้อหนึ่งด้วย สามข้อรวมข้อหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือ หน้าสามสิบเอ็ดถึงหน้าสามสิบสามนะคะ สามข้อนะ ทำเสร็จแล้ว เอ่อ ถ่ายรูปแล้วส่งคุณครูใต้คอมเมนต์หรือใต้เพจนะคะ เดี๋ยวเจอกันเรื่องถัดไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ